สวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้สั่งรอกมาหนึ่งตัวนะครับ Scorpion VT 2000 นะครับ ตัวละ 400 บาทกลมๆนะครับรวมค่าส่งแล้วสั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูว่ามันจะสวยงามน่าใช้ขนาดไหนนะครับ แกะกล่องกันเลย สั่ง 3 วันได้ พี่ๆหลายคนชอบใช้นะครับ รอก ถูกและดี มีอยู่จริง นะครับ Scorpion VT 3000 นะครับ ดูในกล่องกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง แท้ แพ็คมาสวยงาม นะครับ มีคู่มือ เฟืองต่างๆนะครับ โอ้ Scorpion VT 3000 นะครับ ตัวนี้ <coughs> spool เป็นโลหะ นะครับ น้ำหนัก ไม่เบานะครับ <laughs> ขนาดตัวเล็กขนาดนี้ แต่ถือว่าดูแข็งแกร่ง ลายเคปล่าสวยงามนะครับ เสียงกิ่งพอใช้ได้นะครับเนี่ย ยางเป็น แขนหมุนเป็นยาง EVA นะครับ ผมว่ามันน่าใช้เลยล่ะสำหรับพี่ๆที่จะไปใช้ตีปลอมนะครับ ตกสปิว ราคา 400 กับ body ที่ให้มานี่ผมว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับ หมุนลื่นเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้รอบ 4.9 นะครับ เห็นไหมกล้องไม่โฟกัสเลย อึ๊บ ไม่เป็นไร รอบ 4.9 ต่อ 1 นะครับ โอ้มีลูกปืนกันตีกลับด้วยนะครับ ราคาขนาดนี้เดี๋ยวจะแกะกิ๊กเสียงให้ดูนะครับว่ามันน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวเปลี่ยนมือหมุนก่อนนะผมหมุนขวา เปลี่ยนได้ทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับตัวนี้ สำหรับ น้องๆนะครับที่ยังเป็นมือใหม่นะและอยากได้รอกดีๆไว้ใช้ตกปลาสักตัวก็แนะนำได้แนะนำนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะแต่ว่า ผมใช้มาทุกรุ่นเลยกับ Scorpion เนี่ย นะครับ ราคา400 450นะครับผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับสำหรับตก ถ้าผมอยู่กำแพงเพชรเนาะก็ตกแต่ปลานิลสวาย อย่างนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ถามว่าพวกนี้ลูกปืนกันน้ำเค็มไหมไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยว อีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะเอามันไป light jigging ที่สัตหีบ เราราคาเท่านี้เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้ดู นะครับ ว่ามันจะแพ้ตัวละ1,000 2,000ไหมนะครับ ผมให้น่าใช้เดี๋ยวผมลองชั่งดูนะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ น้ำหนักอยู่ที่ 2.64 นะครับดูตรงกิโลนี้ เห็นไหมเห็นไหมเนาะนะครับ คือ 2.60 นะครับ รอก Scorpion VT อันนี้เบอร์ 2,000 นะครับแต่เห็นในเว็บมี หลายเบอร์อยู่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ยางน่าใช้ที่สำคัญเป็นลาย Kevlar นะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว งานสปิว ความจริงสวายบ่อยังเล่นได้เลยแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเบรกมันเท่าไหร่แต่ขอดูก่อนนะครับ เขาไม่ได้บอกมาเหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่ะ อันนี้เบอร์ 2,000 ความจุสาย 0.20 280 เมตรโอ้โห อันนี้ใส่ P2 ยี่ห้อดีๆนี่280 เมตรนี่ไปกิ๊กกลางทะเลได้เลยนะแต่ผมว่า ไม่สมควรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปซะก่อนเพราะว่าเบรกมันไม่หนักนะครับ ใช้รอกที่ราคาดีกว่านี้นิดนึง สำหรับ light jigging นะครับตีหมึกเนี่ยแต่ว่ามันจะหนักไปนิดนึง นะครับสปิว ตอนสปิวว่าสวยเลย นะครับสำหรับรอกตัวนี้ จะให้ดู body โอเค โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอามันไป light jigging แล้วก็อาจจะเอาไปตก สปิกิโศกเหยื่อนะครับดูว่ามันจะใช้ดีขนาดไหนในทะเลนะครับผม รอกราคาถูกอย่างเงี้ยนะครับก็คือถ้าจะให้ทนนะครับ แนะนำอย่างเดียวคือใช้เสร็จล้างใช้เสร็จล้างนะครับล้างหยอดน้ำมันหยอดน้ำมันรับรองไม่มีพังครับสิ่งที่พังก่อนคือ เสียงกิ่งนั่นแหละครับ <laughs> มันจะหักแค่นั้นเองเท่าที่ผมใช้มานะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม